แกเหนื่อยผิดปกติ คือแค่แกเดินนิดเดียวอะจากที่นอนไปห้องน้ำอะไรเงี้ยก็เหนื่อยมากแล้วอะเราก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรกันแน่ ผลตรวจออกมาก็พบก้อนสีดำเล็กๆอยู่ในปอด
เราดูจากทางเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับเราพบว่ามันมีก้อนนะครับบริเวณที่ปอดนะครับขนาดประมาณสัก2เซนกว่าเกือบ3เซน ปกติคุณพ่อเนี่ยอายุค่อนข้างมากแล้วคุณพ่อมีประวัติสูบบุหรี่หรือเป็นมะเร็งมาก่อนไหมครับ
มีค่ะ แกสูบบุหรี่มา10 กว่าปีนะคะ
10 กว่าปีนะครับ
10 กว่าปีจ้ะ
คือก้อนตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ไม่สวยเลยนะครับ มีโอกาส เป็นมะเร็งสูงมากนะครับฉะนั้นผมคิดว่าหลักการในการผ่าตัดเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะต้องเอาก้อนตรงบริเวณตรงนี้ออกนะครับ นอกจากจะเป็นการรักษาแล้วนะครับก็จะเป็นการวินิจฉัยร่วมด้วยว่าไอ้ก้อนตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรโดยการผ่าตัดเนี่ย จะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องนะครับแบบจุดเดียวนะครับเป็นแผลเล็กๆขนาด3เซนติเมตรเพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นตัวได้ไวนะครับโดยเฉพาะคุณตาเนี่ยที่มีอายุเกือบ80เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถลดภาวะแทรกซ้อนและทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ผมว่าการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะเหมาะกับคุณลุงนะครับเนาะใช้เวลาการผ่าตัดประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับนอนโรงพยาบาลหลังผ่าตัดประมาณ 4-5 วันถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนก็กลับบ้านได้ครับหลังจากนั้นผลชิ้นเนื้อจะออกประมาณ 1-2 สัปดาห์เวลาการผ่าตัดเนี่ยเราจะเลาะต่อมน้ำเหลืองอะไรไปด้วยเพื่อที่จะได้ดูว่ามันมีการกระจายของต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่าการรักษาขั้นต่อไปเป็นยังไง โดยปกติแล้วถ้าสมมติถ้ามันเป็นระยะเริ่มต้นนะครับ โดยปกติแล้วการผ่าตัดเนี่ย หายขาดจะสูงมากนะครับ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่มันมีการกระจายที่ต่อมน้ำเหลืองนะครับพวกนี้อาจจะต้องมีการให้ยาเคมีบำบัดร่วมด้วยนะครับ คิดว่าเราก็ควรจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อ confirm ขั้นตอนเตรียมตัวปฏิบัติสิ่งที่ต้องทำถัดไปก็คือของพี่เนี่ยก็ต้องไปนัดนะครับทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด3จุดนะครับจุดแรกก็คือไปที่วิสัญญีนะครับเพื่อประเมินการผ่าตัดว่าสามารถดมยาดมสลบได้หรือไม่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งเข้าหน่วย admission center หรือว่าหน่วยรับผู้ป่วยในนะครับเพื่อจะได้นัดวันผ่าตัดจองเตียงอะไรให้เรียบร้อยสุดท้ายเนี่ยก็จะส่งไปที่ศูนย์ MIS หรือว่า Minimal Invasive Surgery คือศูนย์ที่รับ เรื่องการผ่าตัดส่องกล้องแผลเล็กนะครับพวกนี้จะมีการให้คำแนะนำการเฝ้าติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนและหลังผ่าตัดเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่หลุดจากการรักษาออกไปและเป็นการติดตามอาการผู้ป่วยทำให้ผู้ป่วยจะมีคนโทรมาตามมาก่อนถึงแม้จะกลับบ้านไปก็ตามก็จะมีผู้ป่วยโทรมาถามว่าอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ก็หมอนัด ก็มาตามนัดนะก็ผมเป็นจุดดำผมก็ไม่รู้นะผมว่าจุดดำ ก็จุดดำก็ไม่กลัวไม่เต้นใจไม่เต้นไม่อะไร เฉย
คุณลุงสวัสดีค่ะขอดูป้ายข้อมือหน่อยค่ะ มีแพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหมคะคุณลุง
ผู้ป่วยรายนี้เราใช้เวลาผ่าตัดทั้งหมด 2 ชั่วโมง การผ่าตัดค่อนข้างที่จะซับซ้อนและค่อนข้างยากลำบาก เนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยก็มีอายุค่อนข้างสูงเกือบ 80 ปี อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยก็ได้รับการผ่าตัดส่องกล้องผ่านไปได้ด้วยดีครับ หลังจากนี้ผู้ป่วยเนี่ยจะย้ายออกจากห้องผ่าตัดเข้าไปสู่ห้องพักฟื้นนะครับเพื่อไปดูแลอาการหลังผ่าตัดประมาณ 30 นาที หลังจากนั้นผู้ป่วยเนี่ยจะถูกส่งตัวไปที่ ICU เพื่อดูแลอาการอย่างใกล้ชิดเนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างมีโรคประจำตัวเยอะและอายุค่อนข้างมากนะครับเป็นอย่างน้อย1คืนหลังจากนั้นก็จะกลับไปสู่ห้องผู้ป่วยที่พักฟื้นทั่วไปครับ สำหรับผู้ป่วยนะครับที่มีอายุค่อนข้างมาก หรือว่ามีโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยเราอาจจะต้องส่งตัวผู้ป่วยมาที่หอพยาบาลศัลยกรรมหัวใจ หรือว่าเราเรียกว่า ICU นะครับเพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะครับโดยรวมถ้าผู้ป่วยเนี่ยไม่มีภาวะแทรกซ้อนไม่มีอะไรภายใน 24 ชั่วโมง ผู้ป่วยก็จะกลับไปสู่หอผู้ป่วยธรรมดาได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูคนไข้นะครับเป็นอย่างไรบ้าง เป็นไงคุณลุงสวัสดีครับ เป็นไงโดยรวมผ่าตัดเรียบร้อยดี เจ็บไหม เจ็บแผลหน่อยเนาะเดี๋ยวฉีดยาแก้ปวดให้แล้วมีอาการแน่นหน้าอกมีอะไรไหม ไม่มีโอเคอาการอย่างอื่นตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังผ่าตัด
ไม่เป็นไรก็ไม่ แผล
มีปวดแผลนิดหน่อยนะครับเนาะเหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยอะไร
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับโดยรวมนะครับเราผ่าตัดนะครับสำเร็จเรียบร้อยดีเป็นผ่าตัดส่องกล้องแผลเล็กๆนะครับเราเอาเจ้าตัวปัญหาเนี่ยออกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับโดยรวมถ้าไม่มีอะไรนะครับพรุ่งนี้ก็สามารถย้ายขึ้นไปที่ห้องพิเศษได้เลยครับและนอนโรงพยาบาลประมาณ 3-4 วันผู้ป่วยก็กลับบ้านได้แล้วครับโดยรวมก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคุณลุงนะครับเดี๋ยวผมไม่รบกวนละนะโอเคครับคุณลุงสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับคุณลุงหลังผ่าตัดไป2สัปดาห์ นี่นะครับโอเคมีอาการปวดแผลมีอาการเจ็บบ้างไหมครับ โอเคทุเลาแล้ว
เบาแล้ว
เบาแล้วเนาะโอเคโดยรวมผมคิดว่าก็ฟิล์มเอ็กซเรย์หลังผ่าตัดนะครับเรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมดูผลผ่าตัดนิดนึงนะครับผลผ่าตัดเนี่ยสรุปว่า เป็นเนื้อร้ายนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นเลยนะครับ ตัวก้อนมะเร็งสรุปว่าขนาดประมาณ 2.2 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับก็คือเป็นมะเร็งระยะหนึ่งเลยนะครับไม่มีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองเลยนะครับซึ่งผมถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าการผ่าตัดอย่างนี้ไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมคิดว่าคงไม่ต้องให้ยาเคมีผ่าตัดพวกนี้เราผ่าตัดเสร็จแล้วเรารอดูอาการนะครับเราจะมีการติดตามผลในการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทุกๆ 4-6 เดือนเป็นตลอดเวลา 2 ปีหลังจากนั้นก็จะทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปีละครั้งปีละครั้งไปเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวเราจะดูแผลผ่าตัดกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปตัดไหมนะครับแล้วก็นั้นเจอกันอีกทีอีก1เดือนครับ
ค่ะ
โอเคอ่ะอย่างอื่นมีอะไรสงสัยมีอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีอะค่ะ
โอเคโดยรวม
ว่าเพราะว่าคุณแกไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรอะค่ะ
ตอนนี้ไม่น่ามีแล้วครับเพราะว่า
จ้ะไม่มีอะไรแล้ว
ใช่2 อาทิตย์แล้วทุกอย่างปลอดภัยครับคุณลุงก็อดทนได้ดีมากครับนะ80นะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยและฟื้นตัวได้ไวมากๆนะครับนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็หลังผ่าตัดมานะคะแข็งแรงดีไม่เป็นอะไรมากแล้วก็รอยแผลก็เจ็บนิดหน่อยไม่เจ็บมาก แล้วก็ทำอะไรเองทุกอย่าง ตั้งแต่ผ่าตัดมา 2-3 วันเนี่ยค่ะหลังผ่าตัด ก็คือผ่าตัดมาได้2 วัน 3 วันพอวันที่2แกก็ลุกนั่งแล้วค่ะเพราะว่ามันแผลเล็กนิดเดียวลุกนั่งลุกอะไรดูทีวีดูอะไรของแก <laughs> ดูมวยอีกต่างหาก <laughs> ก็อยากจะแนะนำเนาะทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ที่ไม่สูงอายุนะคะเพราะว่าเห็นเคสกันก่อนมีคนกลัวอะไรเงี้ยนะพี่จะบอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่ามันเล็กนิดเดียวแล้วก็แข็งแรงเร็วแล้วก็ไม่ได้เจ็บปวดทุกข์ทรมานอะไรมากมายก็คือเป็นนิดๆเจ็บตรงที่แผลผ่านิดเดียวเองค่ะกินยา 2-3 วันก็ดีขึ้นแล้ว มันก็จะเจ็บรอยผ่านิดนึง ยกเองได้ทำเองได้ค่ะไหนสองมือดิ <laughs> ยกได้แข็งแรง